สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็จะมาทำเมนูเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพสูตรที่ทำง่ายสุดในโลกนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็น ผงสำเร็จรูปนะครับ ที่แบบเติมไข่เติมเนยเนี่ยก็สามารถเป็นคุกกี้แสนอร่อยให้เราได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆสามารถเติมเป็นช็อกโกแลตชิพเป็น ลูกเกดเป็นผลไม้เป็น ได้ตามใจชอบครับเป็นซีเรียลก็ได้ครับ ก็คือแบบว่าเป็น base คุกกี้ทำได้ง่ายมาก แล้วก็ อร่อยเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้าคุกกี้ของเราเนี่ยหน้าตาน่าทานขนาดไหนนะครับ
วันนี้เราก็มีตัวช่วยนะครับ เป็นแป้งคุกกี้ของ Imperial นะครับ ก็ผสมน้ำตาลให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ผสมกลิ่นหอมให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ใช้เป็นเนยเค็มนะครับ 180 กรัมวางไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ ให้เนยของเราเนี่ย ค่อนข้างนิ่มนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป1ฟอง แล้วก็ใส่แป้งของเราลงไปนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ตัวเบสคุกกี้ของเราคือแบบสามารถดัดแปลงไปใส่เป็น ธัญพืชหรือว่าเป็นลูกเกดก็ได้ครับตามใจชอบ แต่วันนี้ผมจะใส่เป็นช็อกโกแลตชิพนะครับ นี่เราก็จะแบ่งแป้งนะครับ แล้วก็ใส่แล้วก็คนให้ตัวส่วนผสมของเนยกับแป้งเนี่ยเข้ากันดีนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นใช้ไม้พายนะครับ เพราะว่าจะสามารถคนได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็ ใส่ให้หมดเลยนะครับ ใครจะใส่เป็นผงชาเขียว ผงโกโก้ ก็ผงมันม่วงก็ได้นะครับ สามารถแบบใส่เพิ่มได้ตามใจชอบเลย ก็ ถือว่าสะดวกนะครับ แล้วก็รวดเร็วมาก แล้วก็ตัวแป้งเนี่ยสามารถเข้ากับตัวเนย คือแบบว่าเข้ากันได้ดีมากเลยครับ เข้ากันง่ายมาก ไม่เป็นแบบก้อนๆนะครับ อันนี้ก็ เข้ากันเดียวนะครับ แป๊บเดียว แล้วก็จะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี อันนี้ก็ใช้เครื่องก็ได้นะครับ ก็จะรวดเร็วขึ้น ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำในอุณหภูมิที่ร้อนเกินไปเนี่ย แนะนำให้แช่เย็นสัก 5-10 นาทีนะครับ ก่อนที่จะตักใส่ถาด เพราะว่าถ้าเกิดตัว คุกกี้ของเราเนี่ยเหลวเกินไปเวลาอบเสร็จเนี่ยจะแบนนะครับ นี่ก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลย นี่ผมขอทำแบบว่าเป็นเพลนนะครับ แบบไม่ได้ใส่ผงโกโก้ ใส่ผงชาเขียวเพิ่มนะครับ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปนี่ผมใส่ 150 กรัมเลยนะครับ ใครจะใส่มากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ตามใจชอบนะครับ เราจะคนให้ทั่วๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ช็อกโกแลตชิพเนี่ยไปกระจุกอยู่ตรงอยู่จุดหนึ่งเนี่ยก็จะไม่อร่อยนะครับ นี่ก็ อันนี้ของผมจะตักใส่เลยนะครับ ไม่แช่เย็นเพราะว่าตัว ส่วนผสมเนี่ย ค่อนข้างเย็นอยู่นะครับ ผมจะตักใส่สกู๊ปไอติมนะครับ อันนี้ครับตักแบบว่าหลวมๆเลยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องการให้คุกกี้ของเราเนี่ยแน่นนะครับ ผมต้องการให้คุกกี้ของผมเนี่ยชิ้นเล็กแล้วก็กรอบนะครับ ตักแล้วก็แบบว่าหลวมๆนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เราจะใช้อุณหภูมิ 180 องศา ไฟบนไฟล่างประมาณ 10-12 นาทีนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแบบว่ากรอบเนี่ยก็จะต้องเพิ่มเวลานิดนึง อันนี้ก็พอเราอบเสร็จนะครับ เราจะพักไว้บนตะแกรงให้ตัวคุกกี้ของเราเนี่ยเย็นเลยนะครับ เพราะว่าจะช่วยให้คุกกี้ของเราเนี่ยมีความกรอบมากขึ้น สูตรนี้จะกรอบนอกนุ่มในนะครับ ก็คือแบบว่าตรงข้างในเนี่ยจะร่วนๆนะครับ คือแบบอร่อยมากเลยครับ กัดเข้าไปแล้วแบบ เบานะครับ อร่อยสุดๆ กินกับนมร้อนๆเนี่ยอร่อยมาก อันนี้ก็เราจะอบนะครับ สูตรนี้ใช้ทำได้ทั้งหมดประมาณ 25 ชิ้นนะครับ ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ